เกย บ่เกยไปเดี๋ยวน่ะ
บ่เกยหยัง
บ่เกยอู้สาว
อ๋อ ก็ได้บ่เกยเนี่ยก๋านนี่
<laughs> ถ้าจะเป๋นบ่าวใหม่กั๋นน่ะ
บ่าวใหม่
อ๋อ บ่เป๋นหยัง เดี๋ยวจะเอาจวนไปไซ้หอมหลังบ้าน
เออ ไปไซ้หอมจ้วยกั๋น
ไปเต๊อะ คิงไปไซ้หอม มันจะไซ้เห่านี่
โอ้ ไปมาไซ้เห่าเต๊อะ อะหยังบ่ฮู้ จะผิดผีผิดสางเน่อ
เออ ก็เต๊อะ ก็เต๊อะ ผิดผี อ๋อ ขอบคุณแล้วก็มาจะจีบอีนี่ใช่ปะหมอ
ดู จีบสาวอีกกะเก๋า ไปจีบอีนี้ อีนี้ได้ใดเนาะ ว่าเป๋นสาวตึงเตื้อมาอีนี้ อีนี้ว่ะ
มหันต์อำนาจดวงต๋า เก่าบ่ฝันหาเสน่ห์ลอยยุ่ม
ยิ้ม
โอ้ยยิ้ม ก็ผ่อวงพักน้องรักเอ็มอิ่ม ยามจิ้มลิ้มลักยิ้มก็บุ่ม สามีไฟดำติดความบ่ใจ้ซ้าย งามละไม้แก้มสีชมพู โน ปะโน I love you you จะเลิฟ I ก่อ
โอ้ จะกั๋นเลิฟไรแม่ <laughs> เออ จะได้ผัวกับเนี่ยกะ
ออกแรงบ่เป้าแฮงต้องมีเจ้า ก่อนว่าต่วมเป๋นสาวมันต้องมีตั๋วป้อ สะใดว่าเก่าเขา มีเงินปอจะซื้อสายคอสายสร้อยมาฝาก สักวันกั๋นแม่นตั๋วเว้น กั๋นแม่นตั๋วกำ ได้กำแขนถามเอาเป๋นแม่ละอ่อน
I love you you ก็ตึง love I ใจ๋กล้ามือไว โอเคได้ทั้งนั้น มาหาเงินมาจอง มาหาทองมาหมั้น แล้วจะแต่งงานกิ๋นเลี้ยงสังสรรค์ หนาวหัวใจอยู่แล้ว พี่แก้วยายไม่เห็นใจบ้าง อยากให้พี่กอดน้องนาง เห็นใจน้องบ้างเถอะนะพ่อคุณ
เนี่ยแหละ
หนาวลมมาจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าจะต้องผิงไฟ แต่ต่วมนี่มันหนาวหัวใจ ยังบ่มีป้อจายใผจะมากอด หน่อนายคนในโลกนี้ตึงบ่ขอฮักใผ จ้างอ้ายอย่าเปิงใจ๋ อี่น้องคำตวม
กะเปิงอะตะกะเปิงอะตะกะเปิงนะกะเปิงนา กิริยาวาจาฮักไปจ๋นครบ
ฮักแต๊กะเก๋า
ฮักแต๊น่ะ ฮักอะติงอะหน้าต๋าพบแผวโป้งน้องก่อนมาปื้นขาอ่อน อ้ายก็ฮักเหมือนกั๋น ฮักตี้หน้ามาเลี้ยงเสียงปาก ฮักตี้หน้าผากคิ้วต๋าดำ จ๋าแม่กำติงหน้าติงหลังฮักไปกู้ยอง
ฮั หมดเนี่ย
หักหมด
หัวเข่าหักก่อน
โอ้ย กะฮักกะแต่กะฮักกะตะกะฮักกะนะกะฮักกะนากิริยาวาจายังมาเหมาะเสียงทานตัวได้เป็นสาวแต่ใจแม่ห้างถึงไก่ป้างกะดังเอาปิ่นเมียเหียโน แถวนายฮักติงตังแน่ ตัวนายขี่เข้าง่ายแค่ไข่ใจมาเอว
ฮักคำหอมแก้มดังหูตานอกนั้นแถมกาฮักในกันเล่า
บอกมาได้ที่มันอยู่นอกอยู่
กะปากกำได้อย่ามาเป็นกู้เฝ้าว่าอย่าเอาน้องเน่าเราไปอยู่ตัวกันนะก็อย่าเอาไปผัวฮักเมียฮักตึงบัดตุมต่อซาจะฮักที่ไหนมัน กำเจ้าปีนายจะฮักตั้งใดไอ้เก่ายังบ่บอก ก็จะฮักตั้งนอกกระดอดแผ่วตั้งในฮักละอกฮักละใจฮักตั้งในกันอายะยังมาบอกคำต่วมเขาไว้เป็นป่อใจว่าฮักใบแปงบอด
ใครว่างแต่บอกเป็นอย่างกะฮะ
นายเฮยกันไอ้ได้ฮักยังบาลวดเป็นเคยก้อนอีต่วมได้เกยอย่าเลยไปนอนกอม
ฮักกะแต่กะฮักแต่กะฮักนักกะฮักนาอันตีปากปะฝาติโอ้ยหนอ
อันอย่างนี่
สามเหลี่ยมทองคำตะม่อมตะแมนบัลลอมพอมแพมหลังสวดจูนโปด ก่อนประตูบ่โหเก่าจะอู้ละคือน้องตามตรง วนปนบนหลังสวดจนโปนมากับหลังเตา
รู้ โอ้ไอ้ไม่เข้าท่าเฮ้ย
กะฮักแท้กะฮักตากะฮักนักฮักหนาฮักที่ปากป่าฝ่าติดวางคาน้องเน่าหลังสวดจุดบนมันซัดหลังเต้าคนใดบ่ฮู้ก็เง่าคนใดบ่เอาฮู้ก็ซึ้ง แต่นะกะฮักแท้กะฮักตากะฮักนะกะฮักหนาอันที่ปากป่าฝานี่ฮักเหลือปืน
สามเหลี่ยมทองดำเปิ้นมีตกหลังขาหักไปไว้ไปสาเนี่ยอย่างจ้าพี่น้อย
เอาไปไว้มาแย่หยัง
ก็อย่าเอาไปสากะว่าเอาไปไว้ยากะอย่าเอาใจยาเวียกทำการ
โอ้ยยากอะ
จะถามตั้งตัวพี่เจ้าว่าฮักน้องเนาที่ของสำคัญ กรรมเจ้าปีกรรมเอาไปแข่งไปยำก็เอาไปต้มลา
ว้าย ของดีลาบกันนั่น
สามเหลี่ยมทองคำเปิ้นมีตกหลังขาอย่าเอาไปไว้ไปสาเนี่ยอย่างเจ้าปีอายา ยังบ่บอกคำต่วมเขาไว้ กาว่าป้อจายจะเอาไปแก๋งอ่อม
ว้าย
แต่กาจะเอาไปไว้ กาอย่าเอาไปสา จ้องใจ๋มันกา เปิ้นเยียะอะหยังพ่อง
เออ มันตึงบ่ฮู้แต๊แล้วเนี่ย
โอ้ เปิ้นเป๋นสาว
เนี่ย ของอย่างอี้มันบอกบ่ได้ต่วมเหย
โอ้ บ่บอกบ่ได้แล้วตั๋วว่าอะหยังอ่ะ
ก็ใค่ แต่ใค่ฮู้ เอาไปตังหลังดีก่ะ
โอ้ บ่ตังหลัง บ่ตังหน้า อย่าอู้เนี่ย ใผไปแจ้งฮะ